สวัสดีครับไว้จะมาจับรายชื่อคนที่ไปได้ไปวันเกิดไว้นะครับ200 คน
อันนี้คือต้นสนครับ นี่คือเจ้าของหอครับ อ๋อบิ๊กครับอินสตาแกรมพุ่มพวงงาม
เดี๋ยวเราจะไป ดูกันนะว่าใครจะได้ไป ไม่รู้นี้กี่คนแล้ววะเนี่ย
จะจับยังไง200 คนมันรู้
แล้วก็นับอีกทีนึงไง
มีชื่อกูด้วย เบา
นฤมลอะไรแว่วๆเนี่ยไม่รู้ ข้างล่างข้างล่าง
ผมจับมาม่าเราชื่อ
ใครก็ไม่รู้
ไปไม่ได้โอ้ย รถตู้ก็ไปแล้ว รถไป
ลองนับดูก่อน กี่คนละ
เขาไม่บอกไว้ต้องขับรถไปเอง
ไม่รู้อะเดี๋ยวนับนี่ไม่ถึง200หรอก
สลับกันขับรถเรียบร้อย เอารถไป แต่รถ เห็น รถไม่พอ